สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวย ประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2021 รอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ 35 นะคะ ออก 28252 เราก็เอาผลที่ได้นี้ไปพิมพ์ลงในสูตรของแอดนะคะ ใครสนใจสูตร หรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ รอบปัจจุบันเนาะก็คือรอบที่ 35 ออก 28252 รอบที่ 35 นะคะ ออก 2 8 2 5 2 รอบที่ 34 ออก 7 8 8 8 9 7 8 8 8 9 รอบที่ 33 ออก 8 4 3 5 1 นะคะ 8 4 3 5 1 อ่ะทีนี้เราได้แล้วเรามาเช็คว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะคะ การลงทุนนะคะ การลงทุนทุกอย่างแหละมีความเสี่ยงนะคะ ให้มีสติในการลงทุนด้วย มีสติในการเล่นด้วยนะคะ เล่นพอได้ค่ากับข้าวพอได้ค่ากาแฟในแต่ละวันก็พอนะคะ มาดูกันเลยรอบสูตรที่ 1 นะคะ สูตรที่ 1 รอบที่ 35เอารอบที่ 34 มาคำนวณแล้วได้ 15 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 5 นะ เพิ่มให้ได้ 5จำนวนนะคะ ก็จะมีเลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 8 เข้า เลข 5 ก็เข้าทำสีแดงไว้คำนวณแล้วได้ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 นับเพิ่มมี 1 2 3 4 5 ไม่มี 8 นะคะ สูตรที่ 1 ไม่เข้า ต่อไปสูตรที่ 2 คำนวณแล้วได้ 5 นะคะ คำนวณแล้วได้ 5 เราก็นับเพิ่มให้ได้ 5จำนวน มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 8 เข้า 5 ก็เข้านะคะ คำนวณแล้วได้ 2 นะ เพิ่มมี 2 3 4 5 6 8 ไม่เข้านะคะ สูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 เข้าตั้งแต่รอบที่ 30 จนถึงรอบที่ 33 เข้า 4 รอบแล้วก็หลุด 1 รอบนะคะ แล้วก็เริ่มเข้ามา ต่อไปสูตรที่ 3 คำนวณแล้วได้ 6 นะ เพิ่มมี 6 7 8 9 0 8 เข้านะคะ ทำสีแดงไว้ 5 ไม่เข้า เปลี่ยนเป็นสีดำ คำนวณแล้วได้ 9 นะ เพิ่มมี 9 0 1 2 3 ไม่มี 8 นะคะ สูตรที่ 3 ไม่เข้า ต่อไปสูตรที่ 4 คำนวณแล้วได้ 6 นะ เพิ่มมี 6 7 8 9 0 นะคะ 8 เข้า คำนวณแล้วได้ 7 นะ เพิ่มมี 7 8 9 0 1 8 เข้านะคะ คำนวณแล้วได้ 5 นะเพิ่ม 5 6 7 8 9 4 ไม่เข้าเราอีกสักรอบนะคะ ให้สูตรเข้า 3 รอบติด เราค่อยลงทุน คำนวณแล้วได้ 6 ได้ 16 นั่นแหละ เอาแค่หลักหน่วยนะ สูตรของแอดเอาแค่หลักหน่วยนั้น ได้เลข 2 หลักมาเราเอาแค่หลักหน่วย แล้วก็เอาหลักหน่วยนับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน แล้วก็เอาไปรูด ทีนี้จะรูดหลักไหนเราก็ต้องมาเช็ค คำนวณแล้วได้ 16 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 6 นะเพิ่มมี 6 7 8 9 0 8 เข้านะคะ คำนวณแล้วได้ 9 นะเพิ่มมี 9 0 1 2 3 นะคะ 8 ไม่เข้า ทีนี้สูตรนี้เข้าตั้งแต่รอบที่ 25 จนถึงรอบที่ 32 เข้า 2 4 6 8 รอบแล้วก็หลุดนะคะ สูตรนี้จะใช้ 3 ตัวบนหลัก 10 บวก 2 ตัวล่างหลัก 10 เอาหลัก 10 มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เข้ามายาวๆเลย 2 4 6 เข้า 8 รอบแล้วหลุดแล้วนะ ต่อไปสูตรที่ 6 สูตรที่ 6 นะคะ คำนวณแล้วได้ 16 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 6 นับเพิ่มมี 6 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 นะคะ 8 เข้า คำนวณแล้วได้ 8 นะเพิ่มมี 8 9 0 1 2 เข้าหมดเลยยาวๆ คำนวณแล้วได้ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 นะเพิ่มมี 1 2 3 4 5 เข้าหมดเลย ทำสีแดงไว้ คำนวณแล้วได้ 5 ก็คือสูตรนี้เข้า 2 ตัวบนรูดหลัง 5 รอบแล้วหลุดแล้วนะคะ สูตรนี้จะใช้ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้จะใช้ เดี๋ยวนะ สูตรนี้ ใช้ เดี๋ยวนะคะ ใช้อะไร สูตรนี้จะใช้ เดี๋ยวนะ แอดเช็คสูตรก่อน สูตรนี้จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวก 2 ตัวล่างหลัก 10 นะคะ สำหรับสูตรที่ 6 ต่อไปสูตรที่ 7 ค่ะ เราจะเช็คแบบนี้จนถึง 12 สูตรเลยนะ สูตรที่ 7 นะคะ คำนวณแล้วได้ 17 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 7 นับเพิ่ม มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 มี 1 7 8 9 0 1 8 เข้านะคะ เช็คย้อนกลับขึ้นไปนะ คำนวณแล้วได้ 4 นับเพิ่มมี 4 5 6 7 8 อ่ะ 8 เข้านะคะ 8 เข้า เข้ายาวๆเลย สูตรนี้เข้าตั้งแต่รอบที่ 28 จนถึงรอบที่ 35 เข้า 2 4 6 8 รอบนะคะ สูตรนี้จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวก 2 ตัวล่างหลักหน่วย ก็คือเอาหลักหน่วยมาบวกกัน นะคะสำหรับสูตรที่ 7 นะ รอบที่ 36 ออกหรือยัง ดูซิ รอบที่ 36 ออกแล้วออก 6 7 7 4 2 เราจะพิมพ์ในสูตรที่ 1 เท่านั้นนะคะ แล้วเราเข้ามาเช็คสูตรที่ 1 6 7 7 4 2 6 7 7 4 2 นะคะ เราก็มาเช็คดูว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้าง สูตรนี้ไม่เข้าแล้วนะ ต่อไปสูตรที่ 3 เข้าไหมสูตรที่ 4 ไม่เข้าแล้วสูตรที่ 5 ไม่สูตรที่ 6 สูตรที่ 6 คำนวณแล้วได้ 7 ใช่ไหมคะคำนวณแล้วได้ 7นะเพิ่มมี 7 8 9 0 1 7 เข้านะสูตรนี้เข้า 2 ตัวบนรูดหน้า 4 รอบแล้วลงทุนได้เลย ก็เอาเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 ไปรูด 2 ตัวบนรูดหน้านะคะ ต่อไปสูตรที่ 7 ยังเข้าอยู่นะคะคำนวณแล้วได้ 4 นะเพิ่มมี 4 5 6 7 8 7 เข้านะคะ สูตรนี้เข้ายาวๆเลยเข้าตั้งแต่รอบที่ 28 จนถึงรอบที่ 36 เข้า 2 4 6 8 9 รอบแล้ว รอบที่ 37 ก็เอา 9 เอา 0 เอา 1 เอา 2 เอา 3 ไปรูด 2 ตัวบนรูดหน้าเข้ายาวๆเลยนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ